มาดูกันสิว่าร่างฟอร์มใหม่ๆ ที่จะโผล่มาในซีรีส์ Mask Rider Geats ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2022 นี้จะมีร่างไหนกันบ้าง เชิญไปรับชมกันเลย เริ่มต้นกันที่ Standard Form ของเนองจัง หรือ Mask Rider Nago
เคสุเกะ
ในชื่อร่างฟอร์มว่า Mask Rider Nago Beat Form ใช้ Desire Driver และ Beat Less Buckle ในการแปลงร่าง เป็นร่างสีฟ้าครามที่มาในธีมดนตรีชาว rock and roll มาเลย ก็ถือว่าดูเข้ากับเนองจังที่มีจังหวะดนตรีในการเต้นเพลงป๊อปพอดี
แต่ไงมาในธีมชาว rock and roll กันละเนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยคิดเล่นๆว่าร่าง Beast Form ของนาโกะจะมาในธีมสีน้ำเงินหรือเปล่านะสุดท้ายก็มีจริงๆซะด้วย ก็ถือว่าถูกใจผมกันไป ส่วน skill ความสามารถของนาโกะ Beast Form ร่างนี้ รวมถึงกีตาร์สีหวานเย็นที่เธอถืออยู่จะออกมาเป็นยังไงก็คงต้องรอดูกันต่อไป แต่คาดนะว่าน่าจะใช้พลังคลื่นเสียงจากการดีดกีตาร์ในการโจมตีใส่ศัตรูแน่ๆเลย แต่ถ้าเป็นไอ้ควายหัวโยกอย่างบัคฟาที่ใช้ Beast Form ร่างนี้เหมือนกันเป็นมาสไรเดอร์บัฟฟา Beast Form ก็คงจะเอากีตาร์มาใช้ฟาด ฟาด ฟาดเพียงเดียว ก็ถือว่าครบกันหมดแล้วสำหรับ Standard Form ของ 4 ไรเดอร์ตัวหลักของซีรีส์ Mask Rider Geats ทั้ง Geats Magnum Boost Form ไทคูน Ninja Form นาโก Beast Form และบัคฟา Zombie Form แต่ก็มีไรเดอร์อีกคนนอกเหนือจาก 4 ตัวนี้ ที่มี Standard Form เป็นของตัวเองเหมือนกัน เขาคนนั้นก็คือ Mask Rider Punk Jack Monster Form ร่างปีศาจสุดฟรุ้งฟริ้งที่แปลงร่างโดยการใช้ Desire Driver กับ Monster Race Buckle ในการแปลงร่าง เป็นแค่ไรเดอร์ผู้ช่วยที่ทาง DGP ส่งมา เพื่อช่วยเหล่า player ในการเล่นเกมแท้ๆบางอาจมีร่าง Standard Form เป็นของตัวเองซะได้ เป็นร่างฟอร์มที่มีดีไซน์ จะดูเท่ก็เท่ไม่สุด จะทุเรศก็ไม่สุดสถาน สีชุดเกราะดูฟรุ้งฟริ้งไม่สมกับที่ชื่อร่างว่า Monster ที่แปลว่าสัตว์ประหลาดเลย ควรจะชื่อ Super Hero Form ซะมากกว่า สีอย่างกับออไม้เลย แถมสีชุดเกราะกับหน้ากากก็ไม่ match กันด้วย หน้ากากก็สีฟักทอง ส่วนชุดเกราะก็สียำรวมมิตรอะไรก็ไม่รู้ จนหลายคนเขาคิดว่าร่างนี้เป็น Standard Form ของตัวพังแจ็คเองเลยหรือเปล่า หรือมันจะไม่ใช่ Standard Form จริงๆกันแน่ แต่ดูจากของเล่น DX ของ buckle ชิ้นนี้ ที่แถมมากับ ID Core ของพังแจ็คแล้ว ก็ดูท่าว่าจะเป็นไอเทมหลักและ Standard Form ของพังแจ็คจริงๆแล้วครับ ซึ่งไม่ได้มีแค่พังแจ็คเท่านั้นที่ใช้ buckle ชิ้นนี้ พี่แอ็กเอซก็ใช้ buckle ชิ้นนี้แปลงเป็น Mask Rider Geats Monster Form อีกด้วยเช่นกัน ซึ่งจะได้ใช้ก่อนหน้าพังแจ็คในตอนหน้าตอนที่ 9 นี้ ก็ถือว่าพี่แกขอ test ก่อนก่อนจะเอาไปให้เจ้าของที่แท้จริง ซึ่งความสามารถของร่างนี้จะเป็นไงกันเนาะ กำปั้นเบลเลอร์ขนาดนี้คงจะเน้นอัดแหลกอย่างเดียวนั่นแหละ และเตรียมพบกับเดไซกันฟรีหรือ DGP รอบใหม่กันได้เลย พร้อมกับ 2 ไรเดอร์ตัวใหม่ที่จะมาในเกมรอบนี้ ที่จะเปิดตัวมาตั้ง 2 คน
แค่เนี้ย
โดยตัวหน้ากากสีขาวจัวนั้นมีชื่อว่า Mask Rider Litter หรือเลเตอร์มีต้นแบบมาจากแพะย้อมแมวมาจาก Mask Rider Mary ที่มีต้นแบบมาจากแกะ โดยที่มาของชื่อ Litter หรือเลเตอร์ยังไม่ทราบว่าจะเล่นคำมาจากอะไรที่เกี่ยวกับแพะ ส่วนหน้ากากสีเหลืองๆที่ใส่ชุดเกราะนินจาฟอร์ของไทคูน
ไม่รู้ไปโด้มาหรือเปล่าเนี่ย
มีชื่อว่า Mask Rider คีโร่หรือเคโลมีต้นแบบมาจากนกฮูกนั่นเอง ก็เหมือนกับลิเตอร์เลย เป็นตัวย้อมแมวมาจาก Mask Rider กิมเพนหรือลุงกิมเพกที่มีต้นแบบมาจากเพนกวิน ก็เริ่มเข้าใจแล้วล่ะ ว่าทำไมดีไซน์หน้ากากของลุงกิมเพกถึงมีความเป็นเพนกวินผสมกับนกฮูกที่แท้ก็คือมันจะได้ย้อมแมวเป็นไรเดอร์นกฮูกได้นั่นเอง ที่มาของชื่อคีโร่หรือเคโลก็น่าจะเล่นคำมาจากฟุคุโรที่แปลว่านกฮูกกับคิโรที่แปลว่าสีเหลือง รวมกันเป็นคำว่าคีโร่ที่หมายถึงนกฮูกสีเหลือง โดยไรเดอร์ตัวใหม่ทั้งสองคนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าคนแปลงร่างจะเป็นใครกันแน่ และที่สำคัญก็คือมันจะอยู่ได้อีกสักกี่ตอน เมื่อมีผู้แข่งหน้าใหม่โผล่มาอย่างนี้ทางพี่แอ็กเอสเองก็ต้อง up skill up level เพิ่ม เพื่อไม่ให้น้อยหน้ากันบ้างแล้วกับ 2 ร่างใหม่ของพี่แอ็กที่มาแบบกึ่งอัปเกรดอย่าง Mask Rider Geats Magnum Fever Form และ Geats Boost Fever Form Raise Buckle ที่ใช้ในการแปลงร่างนั่นก็คือ Fever Twin Raise Buckle เมื่อนำ buckle ชิ้นนี้ไปติดตั้งเข้ากับ Deicide Driver คู่ๆกับ buckle อีกชิ้น ก็จะทำให้ buckle ที่ใช้จับคู่กับ Fever ยกตัวอย่างเช่น Magnum Buckle เพิ่มพลังเป็นคูณ 2 จนเกราะแมกนัมที่มีแค่ท่อนเดียวเพิ่มมาเป็น 2 ท่อน กลายเป็นเกราะเต็มตัว ใช้กับ Boost Buckle ก็เช่นกัน เพิ่มออกมาเป็น Boost 2ท่อนเต็มตัว เพื่อให้มีสง่าราศีขึ้นอีกด้วย แต่มันกลับดูเสลอแปลกๆ ก็มาในแนว double ร่าง Final Form Ride กับบิวร่างรองสุดยอดกันเลย และ skill ความสามารถก็เพิ่มมาเป็นคูณ 2 อีกด้วย อย่าง Magnum Form ที่ปกติจะใช้ Magnum Shooter แค่กระบอกเดียว พอมาเป็น Fever Magnum Form ก็สามารถใช้ Magnum Shooter ได้ถึง 2 กระบอกเลย จาก Boost Form ธรรมดาที่ปกติจะเน้นเพิ่มพลังแบบสุดๆอยู่แล้ว พอมาเป็น Fever Boost Form ก็เพิ่มพลังแบบสุดๆคูณ 2 อีกด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าถึงแม้จะออกดูมักง่ายไปหน่อย แต่พลังก็แอบเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โดยกีสทั้งสองร่างนี้รวมถึง Standard Form ของทั้งนาโกะกับพังแจ็ค และไรเดอร์ผู้เล่นหน้าใหม่อีก 2 คนนี้จะปรากฏตัวมาในเดไซกรังฟรีรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ในซีรีส์ Mask Rider Geats ที่จะถึงนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นไงกันบ้าง สนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้งถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์และข่าวสารเกี่ยวกับการ์ตูนกันด้วยนะครับ และอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยล่ะงั้นก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.